คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับอ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งบนสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรเก่าที่เข้ากันต่อเนื่องนะครับ ขออภัยนะครับที่ว่ามาอัปโหลดในส่วนของคลิป YouTube ช้านะครับ เนื่องจากไป ผ่อนคลาย <laughs> ไป ช่วงนี้เป็นช่วงท่องเที่ยวใช่ไหมฮะแล้วก็หลังจาก ทำงานด้วยนะครับ ก็เลยอัปโหลดคลิปไปที่ YouTube ช้านะครับเรามาดูกันต่อนะครับ กับสูตรวิ่งบนสูตรที่หนึ่งนะครับ ในสูตรนี้ เดินดีเหมือนกันนะครับ เราเข้ามาดูนะครับ ก็สูตรเริ่มเดินตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายน พพุทธศักราช หกสิบสอง นะครับ พศหกสิบสอง นะครับ ก็เดินมาทั้งหมดนะครับ รวมรวมแล้วนะครับ ยี่สิบห้า งวดการคำนวณนะครับ มีหลุดหนึ่งงวดนะครับ นะครับ เรามาดูนะครับ ก็ผมแสดงให้เห็นตั้งแต่ตรง อ่ะแสดงเห็นคร่าวๆของงวดของ สิบหก พฤษภาคม หกสิบสาม แล้วกันนะครับ ที่ออกศูนย์ อ่ะศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า ครับสองตัวหน้าออกสอง สองนะครับ เรามาดูนะครับ ในวิธีการคำนวณผมใช้ในส่วนของ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับคูณด้วยสอง หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสาม หลักสิบล่างบวกเข้าไปครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณด้วยสามนะครับ อันนี้ก็ศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์ ห้า สามสิบห้าบวกด้วยสองบวกด้วย สอง สาม หก นะครับ รวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่เอ่ยสาอ่าได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ครับ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสี่คงที่ครับหกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ครับนำค่าฐานมาวางนะศูนย์บวกหนึ่งคงที่ครับศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่งครับได้ อ่า วิ่งบนสูตรที่หนึ่งนะครับได้สี่หกศูนย์หนึ่งนะครับวิ่งของตัวเลขของวันที่หนึ่งนะครับสี่หกศูนย์หนึ่งเรามาดูนะครับ หนึ่งมิถุนายนหกสามครับออกแปดสามหนึ่งห้าเจ็ดสองตัวล่างออกสองสี่นะครับ เลขหกครับวิ่งเข้ามาในส่วนของหลัก หลัก หลักสิบของรางวัลที่หนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ต่อมาครับ หนึ่งมิถุนายนหกสามครับ แปดสามหนึ่งห้าเจ็ดสองตัวล่างสองสี่ครับ นำมาคำนวณเสร็จแล้วนะครับ ได้หกแปด สองสามครับหกแปดสองสาม เราก็มาดูกันครับหกแปดสองสามนะ สิบหกมิถุนายนหกสามครับออก ห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดสองตัวล่างหกสี่ครับ เลขวิ่งที่เข้ามาคือเลขหกครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับสิบหกมิถุนายนหกสามครับออกห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดสองเก้าหกสี่ครับเมื่อนำมาคำนวณแล้วนะครับ ด้วยสูตรเดียวกันนะครับได้แปดศูนย์สี่ห้าครับ แปดศูนย์สี่ห้าเรามาดูนะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามครับออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสามครับ เลขแปดครับวิ่งเข้ามาในหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่ง เลขห้าวิ่งเข้ามาในหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งครับอันนี้เข้ามาสองหลักนะครับของรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมหกสามครับออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสามนะครับ เมื่อนำมาคำนวณด้วยสูตรเดียวกันครับ ก็ได้ผลการคำนวณออกมาเป็นหกแปดสองสาม หกแปดสองสามรับดูนะครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามครับออกแปดเจ็ดสาม สองแปดหก สองตัวล่างออกห้าสามครับ เลขหกครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขแปดเข้ามาในส่วนของหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็เลขสองครับเข้ามาในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเข้ามาสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับสามตัว สามตัวบนนะครับ ต่อมาครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามครับออกแปดเจ็ดสาม สองแปดหก สองตัวล่างห้าสามนะครับ อ่านำมาคำนวณต่อครับ ได้ เจ็ดเก้าสามสี่ครับเจ็ดเก้าสามสี่เรามาดูนะครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามครับออกห้าหกเก้า สามเก้าหนึ่ง สองตัวล่างออกเก้าสองนะครับ เลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ เลขสามเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเข้ามาสองหลักของรางวัลที่หนึ่ง เนี่ยครับวิ่งเข้ามา ต่อมาครับหนึ่งสิงหาคมหกสามครับออกห้าหกเก้า สามเก้าหนึ่ง สองตัวล่างเก้าสองนะครับ แล้วก็นำมาคำนวณต่อครับด้วยสูตรเดียวกันนะครับ บวกด้วยค่าคงที่เท่ากับ ห้าเจ็ดหนึ่งสอง ห้าเจ็ดหนึ่งสองเอามาดูนะครับ สิบหกสิงหาคมหกสามครับออกเก้าสี่ห้า แปดหนึ่งหนึ่ง สองตัวล่างออกแปดแปดนะครับ เลขหนึ่งเข้ามาในหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับเข้ามาสองหลักอีกแล้วครับของรางวัลที่หนึ่ง สิบหกสิงหาคมหกสามครับคำนวณออกมาได้ นะครับด้วยสูตรเดียวกันบวกกันเสร็จแล้วก็นำบวกด้วยค่าคงที่ครับ ได้เท่ากับ สอง สี่ แปด เก้าครับ สอง สี่ แปด เก้าเรามาดูหนึ่งกันยายนครับหนึ่งกันยายนหกสามออกเก้า เก้า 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 เจ็ด สองตัวล่างออกเก้า แปดครับ เลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยร้อยหนึ่งเลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบร้อยหนึ่งเข้ามาหลักสิบแล้วก็ หลัก หลักร้อยหลักร้อยหลักสิบนะครับจริงๆหลักอื่นก็เข้ามานะแต่ว่าเราโฟกัสที่สามตัวก่อน นะครับของเราที่หนึ่งนะครับเข้ามาสองหลัก นะครับเลขเก้า ต่อมาครับหนึ่งกันยายนหกสามครับออกเก้า เก้า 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 เจ็ด สองตัวล่างเก้า แปดนะครับ นำมาบวกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วบวกด้วยค่าคงที่ครับบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสาม บวกสองคงที่เท่ากับห้าบวกสี่คงที่เท่ากับเก้าบวกหนึ่งคงที่เท่ากับศูนย์ได้สาม ห้า เก้า ศูนย์ครับเป็นเลขวิ่งเรามาดูนะครับ สาม ห้า เก้า ศูนย์ที่เราคำนวณมาสักครู่ใช่ไหมครับเรามาดู สิบหกกันยายนหกสามครับออกสอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม สองตัวล่างห้า เจ็ดครับ เลขสามมาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เรามาดูนะครับ เข้ามาสองหลักใช่ไหมที่เราคำนวณไว้ ต่อมาครับสิบหกกันยายนหกสามครับออกสอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม สองตัวละห้า เจ็ดครับ นำมาคำนวณครับ บวกกันให้เสร็จคูณกันให้เสร็จเท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกหนึ่งก็เป็นสามสิบหกเศษหก บวกอีกสองเท่ากับแปดบวกอีกสี่คงที่เท่ากับสองบวกอีกหนึ่งคงที่เท่ากับสามได้หก แปด สอง สามครับ หก แปด สอง สามนำมาดูนะครับ หนึ่งตุลาคมหกสามครับออกแปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม สองตัวล่างห้า เก้าครับ เลขแปดเข้ามาตำแหน่งหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งอ่าหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับเข้ามาสองหลักอีกแล้วนะครับหลักร้อยก็หลักหน่วยนะครับ ต่อมาครับหนึ่งตุลาคมหกสามออกแปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม สองตัวล่างห้า เก้าครับ นำมาคูณแล้วก็บวกกันให้เรียบร้อยนะครับแถวผลได้เท่ากับห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดบวกหนึ่งคงที่เท่ากับแปดบวกสองคงที่เท่ากับศูนย์ บวกสี่คงที่เท่ากับสี่ บวกหนึ่งคงที่เท่ากับห้าได้เลขวิ่งครับแปด ศูนย์ สี่ ห้าครับเลขวิ่งรางวัลที่หนึ่งนะครับแปด ศูนย์ สี่ ห้า สิบหกตุลาคมหกสามครับออกสอง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง สองตัวล่างออกสาม แปดนะครับเรามาดู เลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขห้าเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งเข้ามาสองหลักของรางวัลที่หนึ่งแล้วครับ ต่อมาครับสิบหกตุลาคมหกสามครับ นำมาบวกคูณบวกและคูณให้เรียบร้อยนะเท่ากับสามสิบ สามสิบบวกหนึ่งคงที่เท่ากับหนึ่งเท่ากับบวก สองคงที่เท่ากับสามบวกสี่คงที่เท่ากับเจ็ดบวกหนึ่งคงที่เท่ากับแปดได้หนึ่ง สาม เจ็ด แปดครับเป็นเลขวิ่ง ต่อมาครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสามครับออกห้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่ สองตัวล่างสี่ ศูนย์นะครับ อ่าในงวดนี้หลุดไปนะครับที่คำนวณได้หนึ่งสามเจ็ดแปดที่ว่ามันหลุดนี่ไง ที่ว่ายี่สิบห้างวดหลุดหนึ่งงวดนะครับ นะครับในงวดนี้หลุดไปนะครับที่หลุดหนึ่งงวดต่อมาครับเรามาคำนวณต่อนะครับเพราะว่าผม คาดคะเนแล้วแล้วก็ดูจากสถิติแล้วนะครับมีความเป็นไปได้ที่เราจะเดินต่อได้นะครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสามครับคำนวณต่อห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะครับ นะครับ นำมาคูณแล้วก็บวกกันให้เรียบร้อยได้กับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งคงที่เท่ากับห้าบวกสองคงที่เท่ากับเจ็ด บวกสี่คงที่เท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสองได้ห้าเจ็ดหนึ่งสองนะครับห้าเจ็ดหนึ่งสอง สิบหกพฤศจิกายนหกสามครับออกเก้าเจ็ดสอง หกหกหนึ่งสองตัวล่างออกสี่หกนะครับ หลักร้อยแล้วหลักร้อยคูณสองครับหก สอง สิบสองบวกด้วย สาม หนึ่ง สามบวกด้วยสี่ บวกด้วยหก สามสิบแปดได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสามสิบแปดใส่แปดครับ แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่เท่ากับสี่ครับ สี่บวกหนึ่งคงที่เท่ากับห้าครับได้แปดศูนย์สี่ห้าครับ หนึ่งธันวาคมหกสามครับออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่ สองตัวล่างออกแปดสี่นะครับ นำมาดู เลขสี่ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับ หนึ่งธันวาคมหกสามครับ เก้า สอง สิบแปด สี่ สาม สิบสอง บวกด้วยแปดครับบวกด้วยสี่ สาม สิบสองรวมกันได้เท่ากับห้าสิบ ห้าสิบบวกหนึ่งคงที่เป็นห้าสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปดครับได้เลขวิ่งรางวัลที่หนึ่งครับหนึ่งสามเจ็ดแปดครับ หนึ่งสามเจ็ดแปดตามมาดูอันนี้ก็เป็นงวดของ สิบหกธันวาคมหกสาม นะครับ ก็เรามาดู เลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมครับ โอเคเรามาดูนะครับเรางวดนี้มาดูกัน สิบหกธันวาคมหกสามออกสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวล่างเจ็ดศูนย์ใช่ไหม หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองบวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสามหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักสิบล่างบวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณด้วยสาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า หกบวกเก้านะครับบวกด้วยเจ็ด บวกด้วยศูนย์นะครับสามคูณด้วยศูนย์แล้วได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสาม สามบวกสองคงที่เป็นห้า ห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบ ได้สามห้าเก้าศูนย์ครับ สามห้าเก้าและศูนย์นะครับเป็นเลขวิ่งของสูตรนี้ วิ่งบนสูตรที่หนึ่งนะครับที่สถิติเดินสิบหกพฤศจิกายนหกสองนะครับ สถิติเดินมาทั้งหมด ยี่สิบห้างวดการคำนวณหลุดหนึ่งงวดนะครับไม่รวมงวดที่เพิ่งคำนวณไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ถ้ากดติดตามก็จะเห็นในทุกสูตรของการคำนวณนะครับที่เดินเข้าอยู่ตลอดนะครับแล้วก็สูตรไหนมีทั้งสูตรใหม่สูตรไหนหลุดก็ผมจะปรับปรุงเป็นสูตรใหม่ให้นะกันนะครับ ก็ใจเย็นแต่ว่าในในงวดนี้ก็ถือว่าเข้าเยอะนะครับในสูตรนี้มีมีสูตรเข้าเยอะอยู่นะครับหลุดเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็ฝากกด ติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้รู้ก่อนใครนะครับกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับแชร์ขึ้นเฟซบุ๊กตนเองไว้นะครับไปดูย้อนหลังได้ แชร์ลงในไลน์ด้วยครับแก่คนที่รักตัวเลขเหมือนกันนะครับจะได้เป็นการสร้างกุศลแก่ตนเองนะครับเผื่อเขาจะได้รวยไปด้วยกันกับเรา นะครับฝากกดไลค์ยกนิ้วโป้งผมด้วยนะครับจะขอบคุณมากเลยครับขอให้รวยๆทุกท่านเลยนะครับ ก็รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ